สวัสดีค่ะ จูนี่นะคะ จากประเทศออสเตรเลีย วันนี้ดีใจนะคะ มีโอกาสได้แบ่งปันประสบการณ์การปลูกต้นมะม่วงจากเมล็ดมะม่วงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองทำดูและประสบความสำเร็จนะคะ เดือนนี้เดือนมีนานะคะ ก็เป็นช่วงหน้ามะม่วงนะคะ ของภาค ตะวันออกของประเทศออสเตรเลียนะคะ หลังจากเราทานมะม่วงเสร็จนะคะ เราก็นำเมล็ดเขานะคะ มาล้างน้ำนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็นำมา ตากแดดนะคะ นำมาตากแดดประมาณวันหนึ่ง นะคะ หรือ2วันก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้นะคะ ตัดด้านข้างนะคะ ตัดด้านข้าง นะคะ แล้วก็เปิดค่อยๆนะคะ ระวัง แล้วก็เอาเมล็ดเขาออกมา เห็นไหมคะ แล้วเมล็ดเขาอันนี้ก็เริ่มหลุดแล้วนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเขาจะมีเปลือกสีน้ำตาล2ด้านนะคะ เราจะเก็บเอาไว้เพื่อให้เขาคงรูปนะคะ แต่เมล็ดนี้นะคะ เขามีอยู่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่ง ลอกออกไปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่า จากการปลูกต้นมะม่วงครั้งที่แล้วนะคะ แค่เมล็ดแค่นี้นะคะ แค่เสี้ยวเดียวเนี่ยค่ะ เขามีต้นของเขาออกมาต้นหนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่า จะทำยังไงต่อนะคะ เราไปปลูก ลงด้วยกันเลย นะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ปลูกนะคะ ก็จะใช้2เมล็ด ลงในถ้วยเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาประคองกันอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะให้ดูผลงานนะคะ คราวที่แล้วนะคะ ครั้งแรกนะคะ เวลาเปิดม่านออกมานะคะ แอนแอนว้าว ขึ้นด้วย สวยด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะเลย อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ปกติเราใส่2เม็ดนะคะ เม็ดหนึ่งมีต้น อย่างน้อย2ต้นขึ้นไปนะคะ แต่เมล็ดนี้มี4ต้นนะคะ 1 2 3 4 จำได้ไหมคะที่ว่าซีกเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ซีกเล็กๆที่ว่าหลุดออกมาเนี่ยค่ะ เขาก็ยังเป็นต้นของเขาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทำดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เมล็ดอีกเมล็ดหนึ่งนะคะ ก็ มี2ต้นก็ได้เอามาลง ในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วรดน้ำแล้วนะคะ ก็ทำในครัวนะคะ เอาถุงดำรองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะให้เห็นครบวงจรนะคะ ว่าเริ่มต้นทำยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดู ว่า เราที่ทำนะคะเราจะใส่ในน้ำแล้วก็เอาแก้วขนาดที่พอดีกับเมล็ดนะคะเพราะแก้วนี้จะใหญ่หน่อยเพราะเมล็ดใหญ่อันนี้แก้วนี้เล็กหน่อยเพราะเมล็ดเล็กนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ เมล็ดที่ เขา ห่อเมล็ดสมบูรณ์นะคะ ไม่ได้แตกนะคะเราจะเอาใส่ก่อนเลยนะคะ ใส่ในน้ำเอาช่วงเว้าๆเนี่ยนะคะลงน้ำก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ต้องเบาๆนิดนึงเขาจะได้ไม่จม นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ เราก็จะเอาเมล็ดที่เขาหลุดนะคะแต่ว่าลองดูนะคะเพราะว่าตัวเองมั่นใจว่า เขาขึ้นได้นะคะเพราะว่า มะม่วงเขา ก็แข็งแรงนะคะเขาก็โตไวนะคะเขาก็มีความอดทนนะคะ แล้วเราก็จะ หย่อนไป เอาตัวเว้าออกนะคะ เว้าลงเอาตัวเว้าลงนะคะ ให้เขาหนุนกันนะคะ ให้เขาหนุนกัน เห็นไหมคะให้เขาค่อยๆเขาหนุนกัน เขาช่วยกันนะคะจากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ